และบุคคลก็ยังมีอารมณ์สองอยู่ ก็ยังติดสังโยชน์ข้อที่สี่และห้าไม่ขาด สมเด็จองค์ปฐมก็มีพระเมตตาตรัสสอนว่า 1. จริงของเจ้า ที่ว่าอภัยทานจะเกิดกับจิตผู้ใด บุคคลผู้นั้นต้องทรงพรหมวิหารสี่ได้ครบสี่ตัวอยู่ตามปกติ แต่จะทำได้ไฉนเล่า เหล่านี้ล่ะ คือเหตุที่ตถาคตต้องนำมากล่าวในที่นี้ 2. พรหมวิหารสี่เป็นสมบัติของพรหม ธรรมนอกเหนือจากพรหมที่เกิดจากกำลังฌาน พรหมวิหารเป็นพี่เลี้ยงของศีลสมาธิปัญญาให้ตั้งมั่น พรหมวิหารสี่เป็นตัวปัญญาอันเกิดขึ้นได้ด้วยการพิจารณาใคร่ครวญถึงเหตุผลที่ตั้งของพรหมวิหารสี่ทั้งสี่ตัวนี้ การใคร่ครวญทำได้ดังนี้ 3. จริงแล้ว การปฏิบัติในศีลเป็นปกติ เพราะอำนาจหิริโอตตัปปะ กลัวบาปเกรงผลของบาปจะให้ผลเป็นเทวธรรม ที่ทำให้สงบจิต เว้นจากการทำบาป กลัวตกนรก และจัดว่าเป็นอำนาจพรหมวิหารเบื้องต้น 4. การงดเว้นจากการกระทำชั่วห้าอย่าง การเป็นเมตตากับกรุณาอยู่ในตัวเสร็จสรรพ เหมือนคนกินแกงส้ม แต่ไม่รู้จักชื่อแกงส้ม นี่ก็เช่นกัน ประพฤติปฏิบัติตามแบบอย่างเมตตากรุณา แต่ไม่เคยคิดถึงชื่อเมตตากรุณาเลย คือปฏิบัติโดยไม่คิดถึงชื่อ สมมุติบัญญัติให้ลองพิจารณา ไล่ดู หากขาดเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา ทีละข้อ ว่าขาดแล้ว การกระทำของกรรม กาย วาจา ใจ จะออกมาในรูปแบบใด คิดให้ออก คิดให้บ่อย แล้วจะเข้าใจได้เอง 5. เมื่อเข้าใจแล้ว ให้คิดกลับกันว่า หากมีเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา ทีละข้อแล้ว การกระทำทางกาย วาจา ใจ จะออกมาในรูปแบบใด 6. ขั้นต่อไป ให้คิดพิจารณา คิดเทียบไปกับอารมณ์ กระทบของอายตนะ ภายนอกและภายใน เริ่มจาก พบตา หู จมูก ลิ้น กาย และธรรมอารมณ์ตามลำดับ คิดทีละข้อ โดยตั้งคำถามกับจิตว่า ตาเห็นรูป รูปดีหรือไม่ดี หากมีพรหมวิหารสี่กับไม่มีพรหมวิหารสี่ กายวาจาใจจะเป็นอย่างไร ซึ่งคนฉลาดพิจารณาเพียงอย่างเดียว ก็ได้คำตอบแล้ว อีก5ข้อ ก็จะมีอารมณ์เหมือนกันทั้งสิ้น 7. เรื่องสัมผัสทางกาย ตถาคตหมายถึง ทุกอย่างที่เข้ามาสัมผัสด้วยกาย แม้กระทั่งร่างกายกระทบอากาศ ร้อน หนาว กระทบเสื้อผ้าอาภรณ์ และสิ่งอื่นๆที่มากระทบร่างกาย ก็ให้ปฏิบัติแบบข้อ6ทั้งสิ้น เช่น เห็นจากโลกธรรม8คือเสียงนินทาสรรเสริญ เสียงผู้ไม่มีศีล เสียงผู้ไม่มีกรรมบท10ก็ให้พิจารณาโดยใช้หลักเดียวกัน 8. หากจิตพิจารณาตามหลักเหล่านี้ดีแล้ว พรหมวิหารสี่ จะเริ่มทรงตัว อยู่กับจิต เพื่อกระทบศีลที่ไม่ดีทั้งหลาย เมตตากรุณา ก็จะรักและสงสารว่า เขาไม่น่าทำอย่างนั้นเลย การผิดศีล การละเมิดกรรมบท10จะต้องตกเป็นเหยื่อของอบายภูมิ มีมุทิตา คือจิตอ่อน จิตที่อ่อนโยน อภัยในความชั่วของเขา คือไม่เก็บความชั่วของเขามา เอาไว้ในจิตของเรา หากเตือนได้ ก็เตือนด้วยเหตุด้วยผล ถ้าเตือนไม่ได้ ก็เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าเก็บเอามาให้กาย วาจาใจเราเดือดร้อน อุเบกขาคือ มีจิตปล่อยวาง ในเสียงนั้น เพราะพิจารณาเห็นธรรมดาของเขาเป็นปกติ ของผู้ไม่มีศีล ไม่มีกรรม บนสิทธิ์มันก็เป็นธรรมดาอยู่นั่นละ 9. นี่แหละคือความใคร่ครวญของพรหมวิหารสี่ทั้งสี่ประการ จะต้องคิดไว้ใคร่ครวญไว้ ใช้ปัญญา ตามรู้เข้าไว้ จุดนี้เป็นวิปัสสนาญาณ และให้คิดจบตอนท้ายทุกข้อว่า หากเราตายตอนนี้ จิตเราจะไปไหน หากมีพรหมวิหารสี่กับไม่มีพรหมวิหารสี่ 10 พวกเจ้าคงจะละความเพียร ใช้ญาณเป็นกำลังของจิตควบคุมคำภาวนา สลับกับการพิจารณาอยู่อย่างนี้ อย่าให้ขาด เช่นเดียวกับในอดีตธรรมที่ใคร่ครวญเรื่องศีล ทำได้เมื่อใด เมื่อนั้นจิตของพวกเจ้าจะรู้ว่ามีพรหมวิหารสี่ครบทั้งสี่ประการ เจริญอยู่ในจิตตราบนั้น และจะเป็นของแท้ พระอริยเจ้าท่านได้แล้วได้เลย เข้าถึงแล้ว ก็รู้ว่าเข้าถึง ไม่มีอันใดที่จะมาโยก คลอน เปลี่ยนแปลงจิตของท่านได้อีก ขอให้โชคดีนะ ธรรมในโลกเพียงมีไหม สมเด็จองค์ประถมทรงมีพระเมตตา ตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. ทรงตรัสถามว่า ธรรมในโลกเที่ยงมีไหม ตอบว่าไม่มี 2. ทรงตรัสว่า มีความเที่ยงในโลกคือ ธรรมที่ไม่เที่ยงนั้นเป็นปกติธรรม เช่นขันธโลกของคน ซึ่งมีความแปรปรวนอยู่เป็นปกติธรรมตามนั้น เราไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วย แต่มันก็ต้องเจ็บป่วยอยู่ตามธรรมนั้น ธาตุสี่ที่มาประชุมกันขึ้นมาเป็นร่างกายนี้ มันก็ต้องมีการแปรปรวนอยู่เป็นธรรมดา การเจ็บป่วยก็เป็นกรรม ปาณาติบาตอันตนได้ทำไว้เอง แต่ในอดีต หลังบางท่านไม่เจ็บ ไม่ป่วย